สวัสดีครับช่างอ้อ Official ครับ วันนี้วันหยุดครับ ไปหาตกปลาครับ เดี๋ยว ตามผมไปครับไปลุ้นกันว่า จะได้ปลาบ่ครับวันนี้คือไปตกปลานิลครับ ตกปลานิลทำปลาเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปแวะซื้อเหยื่อกันด้วยครับ แป๊บหนึ่งนะครับไปถึงเราไปลุ้นกันนะครับ ครับผมได้เหยื่อแล้วครับคือขนมปัง นี่ครับบ่อตกปลา เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่า วันนี้ปลาจะกินเหยื่อไหมห้ามด้ามาเด้อพี่น้อง ห้ามด้ามานะครับปลานิ่นตัว บ่ใหญ่หรอกครับตัวประมาณสามนิ้ว นะครับ สามนิ้วสี่นิ้วครับ สามนิ้วสี่นิ้วนะครับเพราะว่าตกเอาไปทำปลาแดดเดียวครับพี่น้อง นะครับนี่ดูน้องกันครับน้องปลาบ่ใหญ่หรอกครับมีสองฝั่งนะครับ อีกน้องหนึ่ง นะครับมาลุ้นกันโอ้มือคือสั่นเนาะมือนี้เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้บอนะครับปลานิล เดี๋ยวผมจะทำการตกก่อนครับ ครับปั้นเหยื่อเสร็จแล้วครับนี่ พร้อมที่จะ ตกแล้วครับเดี๋ยวลุ้นกันครับมันจะมีปลากินบ่นะครับ บ่ต้องตีไกลนะครับพี่น้องโยนลงใกล้ๆอึ๊บ ลุ้นกันครับ เอาละครับแป๊บเดียว ตอดแล้ว วันนี้ให้ลุ้นกันยาวครับดูว่าติหมานบ่ นะครับ ต้องใส่เหยื่อหมดแหละเพราะว่าปลาหน่อยมันหลายนะครับ มาแล้วครับ แป๊บเดียวหมด เดี๋ยวใส่เหยื่อต่อครับ เริ่มแรก แหกมันพี่น้อง มันมันครับ ครับต่อครับ ครั้งที่สองครับการโยนเหยื่อปลาหน่อยหลายอยู่ครับตรงนี้ต้อง เห็นไหมครับปลาหน่อยตอดเหยื่อตึ๊บตึ๊บตึ๊บดึงมาแล้วดึงมาแล้วอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ มาลุ้นกันครับ เอาตัวแรกแหกมันครับพี่น้อง ตัวแรกแหกมันมาแล้วเนี่ยมันมันครับพี่น้อง ตัวแรกแหกมันเลยครับ เดี๋ยวให้ดูครับโอ้ยเอารุดแล้วเอา รุดต่ำ ตัวใหญ่แล้วครับพี่น้องตัวขนาดนี้แหละครับปลานิล นะครับเราไปทำปลาแดดเดียว แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ นะ โยนลงครั้งที่สองครับหมานถือว่าหมานครับ เนี่ย ไส้นี่หลายครับ ไส้นี่หลายที่สุดเลยครับวันนี้ วันว่างวันหยุดนะครับมาหาตกปลา มันมัน ไปครับ ลงดาบสามครับ ดาบสอง ลงลงสองเลยหนึ่งผ่าน ดูดาบต่อไปพี่น้อง เอาแล้วครับนั่น ดึงแล้ว โอ้เล่นอยู่ครับตอนนี้เล่นนะครับ ดูครับดูมันเล่นทุนครับดูทุนนะครับสังเกตทุนครับ ดึงก่อนเดี๋ยวมันดึงเข้าป่า มันมันพี่น้อง <coughs> ลุ้นกันครับมาวันนี้ จะได้ปลาลายบ่ นะครับใช้เหยื่อนมปังเลยพี่น้องครับ ใช้เหยื่อนมปังฟาร์มเฮาส์ ขนมปังอื่นก็ใช้ได้กันครับแต่ว่าขนมปังอื่นเวลาเราปั่นใส่เบ็ดแต่มัน โยนลงน้ำมันจะเปื่อยมันบ่เหนียวคือฟาร์มเฮาส์ครับบ่ได้โฆษณาให้เขาเด้อครับเนี่ย อันนี้พูดตามความจริงครับหรือจะเอาเหยื่อใส่เหรียญก็ได้ครับแล้วแต่ แต่ผมถนัด ผมถนัดไอ้เหยื่อขนมปังครับ ผมว่ามันง่ายดีครับ ดาบสาม ดาบสามเหยื่อหมดอึ๊บ ดาบสามเหยื่อหมด ฉีกเอาครับ ฉีกเอา ปั่นเหยื่อไปนะ ดูการปั่นเหยื่อครับโอ้ มือสั่นเนี่ยเด้อพี่น้องบ่ได้เอา กล้องมา โอ้บ่ได้เอาขากล้องมาครับ ฟ้าว ย่าน บ่มีที่จอดรถนะครับ เพราะว่า สถานที่มาตกนี่มันบ่มีใครมาตกนะครับแต่ว่า มันจะบ่มีที่จอดรถครับเพราะมันเป็นที่ท่องเที่ยว นะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับปั่นครับ ไปลงดาบสี่วันนี้พี่น้อง โยนเบ็ดครั้งที่สี่ <coughs> ดูที่สิมานบ่ พี่น้อง ปลาน้อยตอดเดียวแท้เลยครับ ถ้าปั้นบดีเนี่ยโอ้ยขาเดียวหมดครับ มีลุ่นเลยครับมีลุ่นเลยดูทุนนะครับมองเห็นทุนมาพี่น้องปุ่นนะ มานั่งชิวๆตกปลาครับวันหยุด บ่มีอะไรทำ โอ้ปลาตีน้ำ ดูอาการเหยื่อน่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมใส่เหยื่อก่อนครับ นะครับมันมัน น้องมาอีกหนึ่งแต้มครับผม มาอีกหนึ่งแต้มมีแต่ปลาใส่นี่ครับหลายโอ้หลุดแล้วหลุดแล้วแม่หลุดเบ็ดอีกแล้ว นะครับมีแต่ปลาใส่นี่แหละครับเอาไปทำปลาแดดเดียวโอ้โอ้โอ้ตาย อ้าวไปอยู่ด้วยกัน นะครับ มันมันครับพี่น้องเดี๋ยวทั้งหน่อยก็ ตกบ่อนี่ครับบ่อนี่ยังแดดร้อนครับ ทีมงานตกปลาครับชูนิ้วนะ ทีมงานตกปลา ทางนู้นทีมงานยกเบียร์ นะครับเนี่ย ทีมงานยกเบียร์กองเชียร์ นะครับ ขาดลูกพี่ยังบ่มาครับหัวหน้าใหญ่ ผู้นำทีมงาน นะครับมันมานวันนี้ครับหากิน ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมนำไปเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปขอบคุณครับสำหรับการ การติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมครับและสำคัญอย่าข้ามโฆษณาเด้อครับ เพื่อเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันให้ผมได้ ไปทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง แต่ว่ากับท่านได้เงินนำเขาดอกว่า <laughs> ครับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ตอนนี้คอนเทนต์ของผม จะเป็นคอนเทนต์ที่ว่า ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ยัง ยังบ่ เน้นคอนคอนเทนต์ไหนเทนต์หนึ่งครับ วันนี้ว่างครับ มันหยุด ก็เลยมาหาตกปลานะครับ บ้านเดียวกันครับ ให้ดูนะครับสังเกตพี่น้อง ทุน ลูกเย้าเย้าแม่นเลยครับปลาหน่อยครับตัวทำนิ้วก้อยนิ้วโป้มือนี่หลายครับปลานิล ลุ่มกินทุนนะว่าพี่น้อง ลุ่มกินทุนนี่ นะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะลงดาบแล้วครับนี่ ลงดาบสี่โอ้เกาะ โอ้ยยังไม่ได้ลงอย่างไรก็ล่ะ เกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแล้วยิงมือเดียวอยู่ไม่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเอ้ย ขออภัยนะครับมือจะสั่นเนี่ย ดาบสีที่สวยงามตัวนี้ อึ๊บ ต้องไปโยนไก่ครับโยนเลาะฟังนี่แหละ ดู ปลาหน่อยมันจะตอดเหยื่อครับแต่ปลาใหญ่ ประมาณสองตัวโล สองตัวโลเนี่ยก็ จะขาบทุ่นวิ่งเฉยๆนะครับแต่ถ้าปลาหน่อยมันก็จะตอดนะครับ รุ่นกันยาวครับ มาแล้วครับ คนนำทางมาแล้วคนนำทางมาแล้วดูครับปลาหน่อยมันตอดได้ครับเป็นปลาใหญ่ได้ครับเนี่ย ปลาตัวน้อยเห็นบ่ครับโอ้เป็นฝูงโอ้อยากซูมไม่เห็นนะครับ โอ้อ้วนปลาใหญ่ด้วยนั่นปลาใหญ่ด้วยนั่นปลาใหญ่ด้วยนั่นขับยังไงจะเฝ้า
ซื้อให้กินนะ
อย่าเฝ้าตะเบิดเนี่ยมันคาบเรียนไปเลยเอาของผมก็คาบเลยครับเนี่ย คาบเรียนปลาหน่อยหลายครับต้องทำใจถ้าตก นะครับ วันนี้คลิปชิวๆคลิปตกปลาหามดามาเด้อครับว่าปลาหน่อยก็เอาว่าแม่นนะครับอันนี้ ผมตั้งใจมาตกปลาใส่นี่นะครับไปทำปลาแดดเดียวนะครับ คอย คอยพิษเตี่ย ว้าย ดูครับ ตัวใหญ่ทำไหนครับเนี่ยผมรอรุ่นอยู่ครับ รอให้มันดึง ดึงสูไปครับเดี๋ยวมันเข้าป่า มันมวนพี่น้องตกกันมันมวน โอ้ยอย่าเมื่อจำ อย่ามาแล้วพี่น้องผมจะให้ดูปลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูปลาหน่อยครับพี่น้องดูเด้อ พูดนะ ดูครับโอ้ยคักขนาดครับพูดนะ ลูกปลานิลนะครับเนี่ยผมมีลูกปลาอื่นเลยครับเนี่ยปลานิลคักๆครับเนี่ย ลูกปลานิลคักๆเลย นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้หลายปานไหนครับขอ ตกปลาก่อนครับ อ๋อพี่เลิมมาดีครับพี่เลิมมาดีครับโอ้นี่ครับผู้นำทีมงาน โอ้
ตายแล้วเพื่อนเพื่อน
ครับเมื่อวานเมื่อวานได้แชมป์เนี่ยครับเนี่ยเมื่อวานเพิ่นได้แชมป์เนี่ยครับ ตกปลาได้ตัวใหญ่กว่าหมู่เมื่อวานเนี่ย
ไอ้คือว่าผ่า
ได้แชมป์เลยนั่นเด้ครับผา นี่เตรียมพร้อมครับ มวนมวนนะโอ้ ครับผมผู้นำทีมงานนี่แหละครับถ้าใหญ่ก็ประมาณใส่นี่ครับสองตัวโลพี่น้อง นี่ครับงามๆเลยครับ ใส่นี่ครับโอ้มันมันครับมันเนี่ย มัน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 พี่น้อง อันนี้ก็ มาข้าวเดียวก็ได้ หกเจ็ดตัวแล้วครับตัวนี้ใหญ่สุดโอ้ยเยี่ยวแล้ว อ่ะมันมันได้ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่าจะมันขนาดไหนวันนี้นะครับ ทั้ง พี่เขาใช้ เหยื่อไส้เดือนครับผมใช้นมปัง มันมันเลยครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อ เอามันนี่นะครับตัวสอง มันครับพี่น้องมาเรื่อยๆโอ้สวยๆครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำไปเด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมวลมวลวันหยุดพักผ่อนครับ วันหยุดพักผ่อนวันหยุดพักผ่อนครับ นะ ตกปลาครับมวลมวลพี่น้อง อ่ะลุ้นกันต่อไป นะครับ ครับมามันมันนะครับนี่ใส่กำลังงามครับ ปลาเด็ดเดียวกำลังดีเลยครับตำนี่พี่น้อง อ่ามันมันจะด้ามาเด้อพี่น้อง หามด้ามานะครับอันนี้มาตกปลาไป เห็ดปลาแดดเดียวครับได้กินครับ คือเขากับแพงครับ คือเขากับแพงพี่น้องเออ ครับผมผลงานครับ ครับกำลังกลับบ้านครับ ขึ้นบ้านแล้วครับพี่น้อง มันมันเลยครับถังสีใหญ่ เต็มถังก็เต็มครับเดี๋ยวไปสรุปกันอีกอยู่บ้านนะครับเด้อ นะครับมันมันครับพี่น้องวันนี้มันมันเลย ครับสรุปผลงานวันนี้ครับโอ้หมานคักเต็มเข่งนะครับ ครับโอ้สรุปผลงานพี่น้องเต็มเข่งครับวันนี้ก็ ประมาณ ห้าสิบโลได้ครับ นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าข้ามโฆษณา นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ